สวัสดีครับผมพบกับช่อง Speed Bike นะครับวันนี้ก็มารีวิวรถประมาณสามคันนะครับก็คันแรกแหวกแนวหน่อยนะครับก็เป็น TRlUMPH หกเจ็ดห้านะครับผม นานๆได้มาทีนะครับคันนี้ก็ส่วนมากมันไม่ค่อยเจอนะครับรถคันนี้มันจะออกเป็นแนวสะสมนะตัวนี้ เป็นรถทะเบียนแท้ด้วยนะครับ Street ไอ้ TRlUMPH นะครับผมหกเจ็ดห้าทะเบียนแท้เลยนะครับผมเลขสวยด้วยนะครับ ทะเบียนเลขหนึ่งหนึ่งนะครับผมทะเบียนแท้โอนทั่วไทยนะครับคันนี้เครื่องสมบูรณ์มากนะครับหนึ่งในสิบเลยสภาพดีมาก service ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับของของเหลวอะไรเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อย service ชุดใหญ่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมความลงความร้อนจบแน่นอนนะครับรอบเดินเบานิ่งๆระบบไฟออกทุกจุดนะครับผมไม่ใช้ได้หมดแต่จางๆหน่อยนะครับแต่ว่ามองเห็นครับ รอบเครื่องรอบอะไรไฟเครื่องไฟอะไรไม่มีไม่มีโชว์นะครับก็ ของแต่งไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็มียาง Pirelli สายฟ้าหลังนะครับจะเป็นเดิมๆมากกว่านะครับแล้วก็มี ไฟเลี้ยวแต่งเป็น Rizoma แล้วก็กันล้มนะครับผมมือเบรกมือคลัตช์เป็นปรับระดับส่วนมากก็จะเป็นเดิมๆนะครับผมกระจกเดิมมีให้นะครับของ TRlUMPH โดยตรงเลยท่อเดิม TRlUMPH เลย คันนี้จะเป็นเดิมๆใครหาเดิมๆสะสมผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มมากและเป็นทะเบียนแท้ด้วยนะไม่ใช่สัมปทานมิตรนะคันนี้ ราคาเดี๋ยวผมรอท้ายคลิปเลยเพราะผมเปิดไม่แพงด้วยคันนี้สวยครับโซ่สเตอร์เต็มนะเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยเครื่องแห้งๆครับไม่มีเยิ้มนะคันนี้เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันคันนี้เป็นระบบเครื่องสามสูบนะครับผมไม่ใช่สี่สูบตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Moto ทู นะครับที่แข่งขันกันอยู่นะครับเป็นเครื่อง นี่แหละรุ่นนี้แหละเขาเอาเครื่อง TRlUMPH เนี่ยครับไปแข่ง Moto ทู นะครับผมก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน เลขไมล์สองหมื่นแปดพัน นะครับ มองเห็นอยู่นะครับสองหมื่นแปดพัน ไดสตาร์ทจะดังประมาณนี้นะครับของ TRlUMPH เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวติดหมดครับ ใช้ใช้ได้ครับ เลี้ยวหลังติดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงใช้ได้นะครับ ไฟหรี่ใช้ได้เดี๋ยวดูรอบเครื่องนะครับ เครื่องมันเย็นนะครับไม่ได้ลองไม่ได้วอร์มไว้นะครับเย็นๆเลย รีวิวแบบสดๆเลยนะครับ เครื่องดีนะครับอันนี้ กำคลัตช์สตาร์ทนะครับ สตาร์ทง่ายครับแชะเดียว เดินเบานิ่งนะครับ หนึ่งพัน รอบนะครับ ความร้อนจบๆเลยคันนี้ โอเคครับประมาณนี้ใครสนใจก็ มาได้เลยทะเบียนพร้อมโอนเอาราคาไปที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แค่นั้นนะครับผมเอา เจ็ดหมื่นเก้า เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเขาขายกันหลักแสนนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพัน ทะเบียนแท้ Triumph หกเจ็ดห้าทะเบียนแท้ด้วยนะครับผม เครื่องยนต์สามสูบนะครับกำลังเหลือๆแรงพอกับตัวพันหนีไม่ออกครับตัวนี้ใครหาสะสมมาเลย เจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้ทะเบียนแท้ด้วยผมเปิดให้ถูกๆเลยมาก่อนได้ก่อนยังประมาณนี้เดี๋ยวพบกันต่อไปได้เลยยังไงก็ฝากติดตามช่อง Speed Bike ด้วยนะครับ รถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรับซื้อขายเทิร์นแรกทุกรุ่นรับทุกเอกสารนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวพบกันต่อไปสวัสดีครับ